สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับในช่องเก่งพรพ่อโสธร amulet นะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่อง พระด้วยกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับ เพิ่งได้มาใหม่นะครับก็ย้ายมาเป็นหลวงพ่อกวยกันบ้างนะครับวันนี้ครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ พิมพ์ พระสรรค์นั่งครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆก่อนจะลงกล้องนะครับนี่ครับดูธรรมชาติก่อนครับ ความคมชัดนะครับของพิมพ์นะครับผม แล้วก็นี่ครับ ฝ้านะครับไขฝ้านะครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆพี่ๆความเก่านะครับแล้วมีอายุแล้วก็ความแห้งนะครับ ของฝ้านะครับผมนี่ครับ นี่ครับแล้วก็ธรรมชาติการสร้างนะครับรอยนิ้วมือนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับนะ รอยกดนะครับผมนี่ รอยกดพิมพ์นะครับธรรมชาติของการสร้างนะครับ นี่ครับ นี่เพื่อนๆพี่ดูนะครับ ความเก่าของนี่นะครับ ดูว่านนะครับนี่ครับ อะไรนะแร่มะขามนะครับที่เป็นการผุดของ เหมือนตัวประสานนะครับน้ำประสานข้างในนะครับนี่ครับ ก็คือนะครับ พระองค์นี้นะครับผมดูคือถึงถึงยุคหลวงพ่อกวยแน่ครับ สบายสบายนะครับก็คือ ปีสองพันห้าร้อยนะครับ อยู่ในยุคสองพันห้าร้อยบวกลบนี่ สบายสบายนะครับ องค์นี้นะครับเนื้อหามวลสารนะครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ นี่ ธรรมชาติพระนี่คือ เดี๋ยวว่าแต่ยุคพ่อกวยแล้วครับหลวงพ่อกวยสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับท่านมรณภาพยี่สิบกว่าๆนะครับ แต่เนื้อหาของพระองค์เนี่ยนี่คือสองพันห้าร้อยครับ บวกลบนิดหน่อยได้สบายๆนะครับเพราะธรรมชาติท่านมานะครับ เพื่อนๆพี่ดูเนี่ยคราบฝ้าขาวนะครับจนแห้งนะครับ ยุคนั้นนี่คือสบายครับ นะครับ นี่ครับ ก็นะครับ หลวงพ่อกวยท่านเป็นพระที่ ชอบสร้างวัตถุมงคลนะครับท่านเป็นคนที่ชอบสร้างหรือว่าเข้าขั้นหลงไหลวัตถุมงคลนะครับ ก็คือกลางค่ำกลางคืนนี้ท่านจะไม่ค่อยนอนนะครับท่านจะสร้างวัตถุมงคลนะครับเพื่อให้ ลูกศิษย์ลูกหานะครับได้นำไปใช้นะครับ ผมนะครับส่วนตัวผมแล้วกันนะครับผมจึงผมจึงเชื่อว่านะครับ พระหลวงพ่อกวยท่าน ก็คือมีสร้างเป็นวาระสำคัญนะครับพี่เป็นจำนวนเยอะๆนะครับแล้วก็ มีบางส่วนที่เหมือนสร้างไปเรื่อยๆครับนะ สร้างไปเรื่อยๆครับก็เช่นพระศิวลีนะครับพิมพ์ไม่มีย่ามนะครับที่ท่านทำเองกดเองนะครับ กันภายในวัดนะครับแล้วก็พระสรรค์นั่งพวกเนี้ย ก็คือทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือพระสรรค์นั่งอ่ะพระล้อพิมพ์เนี่ย พระสรรค์นั่งจริงๆอ่ะเป็นพระกุนะครับของเมืองชัยนาทนั่นแหละครับเป็นพระกุมีชื่อชื่อดังนะครับ ของเมืองชัยนาทนะครับ แคล้วคลาดคงกระพันหนังเหนียวหนังหนานี่คือไม่แพ้พระกุไหนนะครับเพื่อนๆพี่ๆแล้วท่านหลวงพ่อกวยท่านอยู่ชัยนาทเนาะ ท่านก็เลยนะครับล้อพิมพ์พระกุในจังหวัดชัยนาทนะครับขึ้นมาครับ นะครับมันเป็นเหตุเป็นผลกันครับ นะครับ แล้วท่านก็สร้างเสกมาเรื่อยๆนะครับกด เสกแจกกดเสกแจกนะครับ นี่ครับ ก็คือพระนะครับ เป็นสร้าง ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นะครับแล้วก็ที่ท่านชอบสร้างก็พระสรรค์นั่งนะครับพระสรรค์นั่ง พระสรรค์ยืนนะครับพระลีลาก็คือล้อพระกุแหละครับล้อพระกุแล้วก็ พระศิวลีนะครับหลวงพ่อกวยจะเห็นหลายพิมพ์นะครับ จะเห็นหลายพิมพ์นะครับ แล้วก็ บางท่านนะครับที่ เก่งๆครับที่เขาเก่งๆเลยนะครับพระศิวลีหลวงพ่อกวยเนี่ย มันจะมีพิมพ์ในหนังสือหลวงพ่อกวยนะครับบางท่านที่เก่งๆเขาดูเนื้อหานะครับเขาไม่ดูพิมพ์นะครับเขาดูเนื้อหาเขาดูศิลปะครับ เขาจบเลยนะครับว่าเป็นหลวงพ่อกวยถึงขนาดนั้นนะครับด้วยความที่ ท่านสร้างเรื่อยๆครับท่านสร้างเรื่อยๆนะครับบางคนนี่ถึงขนาดดูศิลปะ ไม่ต้องดูพิมพ์ดูศิลปะดูเนื้อหานี่คือ จบเป็นหลวงพ่อกวยได้เลยนะครับ เพราะท่าน เหมือนท่านชอบสร้างวัตถุมงคลครับเนาะ นะครับแล้วก็ท่านก็ปั๊มก็พิมพ์ไปในวัดนะครับแล้วก็ เสกแจกเสกแจกนะครับแล้วท่านก็ชอบแบบเหมือนพิมพ์สมเด็จ ของวัดราชนัดดานะครับที่ หลายๆวัดนะครับวัด อะไรนะประดุกอะไรเนี่ยครับเหมือนหลายๆวัดครับ ที่ท่านเหมือนเขาเชิญท่านนะครับเขานิมนต์ท่านไปเสกนะครับไปร่วมเสกนะครับ แล้วก็เหมือนกลับมานะครับท่านก็ ไป วัดนะครับที่เชิญไปเสกก็ให้วัดให้ พระวัดนั้นนำมาเหมือนมาแจกที่วัดท่านด้วยนะครับแล้วท่านก็ เอามาแกะพิมพ์ครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านก็แกะพิมพ์ของพระวัดวัดนั้นนะครับ มาทำเองที่วัดครับมาทำเองที่วัดท่านแล้วก็ เสกแจกไปนะครับก็คือท่าน ท่านแบบมีศิลปะท่านชอบนะครับท่านชอบสร้างพระนะครับ ก็คือผมถึงเชื่อว่าพระหลวงพ่อกวยท่าน มีเยอะครับสร้างเยอะนะครับ เพื่อนๆพี่ๆแต่ นอกเหนือจากพิมพ์นะครับ ดูเนื้อหาครับเพื่อนๆพี่ๆดูเนื้อหาให้ถึงยุคครับธรรมชาติให้ถึงยุคนะครับอย่างนี้ครับนี่ครับ ฝ้าขาวไขขาวเนี่ยครับนี่ครับ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูเนี่ยจุดสัมผัสเห็นไหมครับเนี่ยความเก่าอย่างเงี้ยครับเนี่ย นี่ครับ เขาหลอกเราไม่ได้ครับนะ ว่าเก่าจริงไม่เก่าจริงเขาหลอกเราไม่ได้ครับถ้าเราดูเป็นนะครับ นี่ครับ นี่ ธรรมชาติการสร้างนะครับเห็นไหมฝ้าขาวในร่องนิ้วมือนะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็อันนี้นะครับเนี่ยแร่มะขามนี่ครับ พระต้องมีอายุนะครับเพื่อนๆพี่เนี่ยครับถึงจะมีนะครับ นี่ครับ มาครับเพื่อนๆพี่ ลงกล้องส่องกันดีกว่า นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่ความเก่านะครับ นี่ดูตรงหน้าท่านนะครับนี่ครับ แล้วก็ฝ้าขาวนะครับนี่ครับ ตรงมือครับนี่ครับ นี่ครับ ตรงพื้นนะครับ แล้วก็เนื้อหานะครับนี่ครับ ด้านหลังครับ รอยนิ้วมือนะครับกดนะครับผม นี่ก็เม็ดมวลสารนะครับ น่าจะเศษ น่าจะเศษพระเก่านะครับเนี่ย เป็นก้อนมาเลยนะครับ เศษพระเก่าแตกหักบดอะไรหรือเปล่าครับประมาณนั้นนะครับ นี่ครับนี่ นี่ครับ แดงๆนี่นะครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูฝ้านะครับดูฝ้าครับ ดูฝ้าความเก่านะครับนี่ครับดูนะครับ พระแท้นะครับเนี่ยเพื่อนๆพี่ดูเขาจะมีมิตินะครับดูเส้นตรงตรงคอตรงอะไรนะครับแล้วก็ตรงเศียรนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นตูมเลยนะครับนี่ครับเขาจะประณีตครับนะ เขาจะประณีตครับ นี่ครับ เขาจะมีความประณีตนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ดูตรงแขนเห็นไหมครับเห็นไหมครับมีเส้นนะครับเนี่ยเส้นจีวงจีวรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาดูมีมิติครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ความเก่านะครับ ฝ้าปกคลุมทั้งองค์นะครับ ฝ้าไขขาวนะครับผม นี่ ตรงนี้เนี่ยครับเนี่ย แร่มะขามผุดนะครับเนี่ยครับต้องพูดจากในเนื้อนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ ดูความเก่าให้ถึงยุคครับเพื่อนๆพี่ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจหาภาพใหม่ๆมาส่องมาชมด้วยกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ